Now that's, that's winning basketball. Those are the plays that Dennis Rodman does to make his team great.
One bounce on the volley from Hughes. And in a match of many passes, that was a case of two passes and a rocket.
ใต้แป้นstory ถ้าเรานึกถึงยุค เก้าสิบ ทีมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ถ้าฟุตบอลก็ต้องเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ถ้าเป็นบาสเกตบอลก็ต้องเป็นชิคาโกบูลยุคไมเคิลจอร์แดน สองทีมนี้เป็นทีมที่มีความคล้ายคลึงกันมาก สีประจำสโมสร มีซูเปอร์สตาร์ที่เก่ง มีโค้ชที่ดี ไม่ว่าจะเป็นอเล็กเฟอร์กูสัน หรือฟิลแจ็กสัน แต่สองทีมนี้มีชะตาในการทำทีมเนี่ยคล้ายคลึงกันมาก แมนยูก่อนจะได้แชมป์เนี่ยเขาขาดใครสักคนหนึ่งที่มาจุดประกายเกมลุก หวังว่าจะทำให้เกมลุกเขาฉูดฉาดขึ้น ถ้าเขายิงประตูได้มากขึ้น เขาก็มีโอกาสได้แชมป์มากขึ้น เพราะต้องบอกก่อนอย่างนี้ว่าแมนยูก่อนหน้านั้นเนี่ยเสริมหลังแน่นละ มีสตีฟบูธ มีแกรี่เพลิสเตอร์ ปีกก็มีรีชงรีชาร์ป มีดาวรุ่งอย่างไรอันกิ๊กกองกลางพอลอินอะไรเงี้ย ทีมเริ่มดีละ ขาดแค่ใครสักคนที่มาเป็นกองหน้า หรือมาเป็นคนจุดประกายให้กองหน้ายิงประตูถล่มทลาย ส่วนชิคาโกบูก็ไม่ได้แตกต่างกัน ชิคาโกบูในวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่จอร์แดนกลับมาเล่นใหม่อีกครั้งหนึ่ง เขามีจอร์แดน มีพิพเพน มีตัวสำรองชั้นดีหลายคน แต่ขาดใครสักคนหนึ่งที่จะมาเสริมเกมรับวงใน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโชคดีได้อีริคคันโตนา ส่วนชิคาโกบูก็โชคดีเช่นกันได้เดนิสลอสแมน ก่อนจะย้ายมาร่วมทีมของสองคนนี้ อีริคคันโตนาอยู่กับลีดยูไนเต็ดมาก่อน เขามาจากฝรั่งเศส พาลีดยูไนเต็ดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก เข้ามาเป็นกุญแจสำคัญช่วยทีมคว้าแชมป์ แต่อีริคคันโตนาเป็นคนฝรั่งเศส อาการติดแดก ควบคุมไม่อยู่ ทะเลาะกับเพื่อนบ้าง มีปัญหาบ้าง ความเอาจริงเอาจังของเขาบ้าง ศิลปินบ้าง คนอังกฤษไม่เข้าใจ โค้ชเริ่มคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง control ไม่ได้ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เอาไอ้คนนี้ไม่อยู่ drop เขาออกจากทีม เตรียมขายทิ้ง เดนิสลอสแมนก็ไม่ต่างกัน เขาเคยประสบความสำเร็จที่ดีทรอยต์พิสตัน เป็นกุญแจสำคัญ เป็นหมากเด็ดของโค้ช คนที่คอยเอาไว้ป้องกันสตาร์ทีมต่างๆ คอยจับติดทีมต่างๆ ทำให้ผู้เล่นอย่างเมจิกจอห์นสันเล่นไม่ออก พยายามประกบแลร์รี่เบิร์ด หรือจะเป็นไมเคิลจอร์แดนเนี่ย ก็เคยโดนเดนิสลอสแมนไล่ทุบมาแล้ว แต่อยู่มาวันหนึ่งเนี่ย เดนิสลอสแมนก็ติดแตก อยู่ดีก็หายไปดื้อๆ หายไปจากทีมไม่บอกกล่าวใคร หายไปอย่างคนหายตัว จนทีมรู้สึกว่า control เขาไม่ได้ละ ต้องปล่อยเขาทิ้ง เขาไปอยู่กับซานแอนโตนิโอสเปอร์ที่มีโค้ชป๊อปยอดโค้ชอยู่ เขาทำงานกับโค้ชป๊อป ตัวเขาเนี่ยก็เป็นเหมือนเดิม ติสส์แตกคุมอารมณ์ไม่อยู่ มีปัญหาในสนาม เป็นตัวหลักแต่คอยโดนไล่ออกเสมอ คราวนี้อยู่สเปอร์เนี่ยเริ่มเละเทะแล้วทำสีผม แต่งตัวฉูดฉาด เข้าแฟชั่น ปาร์ตี้ เริ่มไม่เอาบาสละ เริ่มจะไม่มีใครอยากได้เดนิส รอดแมนละ พอรู้ว่าผู้เล่นคนนี้มีแต่ปัญหา คุณได้รอดแมนไปเนี่ยก็เหมือนได้ปัญหากองใหญ่เลยให้คุณแก้ ทั้งการโดนไล่ออก มีปัญหากับกรรมการ มีปัญหาในสนาม ตบตี โอ้โห มีทุกอย่างครับเดนิส รอดแมน ทั้งรอดแมนและคันโตนาเนี่ย เหมือนระเบิดเวลาที่ไม่กล้ามีทีมไหนแตะต้อง มีบางทีมสนใจอีริคคันโตนาแต่คุยกันไม่รู้เรื่องก็ไม่สามารถดิวกันลง รอดแมนก็อย่างที่รู้ สภาพนี้ใครจะอยากเทรดไปร่วมทีม เทรดไปก็มีแต่ปัญหาแน่นอน ช่วงเวลาเดียวกันนั้น สองยอดกุนซือทั้งอเล็กเฟอร์กูสันและฟิลแจ็กสัน ลีดยูไนเต็ดติดต่อมาทางแมนยูจะขอซื้อเดนิสเออร์วิน ผู้จัดการทีมเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็รับโทรศัพท์คุยกันเสร็จคุยดีลนี้เสร็จเฟอร์กูสันก็อยู่ด้วยแมนยูเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ไม่ขายเพราะเออร์วินเป็นผู้เล่นที่มีฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอที่สุดเฟอร์กูสันรู้ว่าลีดไม่ใช้คันโตนา และรู้ด้วยว่าผู้เล่นคนนี้ดีพอเพราะเขาเคยคุยกับพวกกองหลังแมนยูมาแล้วว่าไอ้คันโตนาเนี่ยมันเก่งมาก แต่ลีดมันไม่ใช้ เฟอร์กูสันเลยสะกิดผู้จัดการทีมบอกว่าถามลีดสิคันโตนาเนี่ยขายไหมดีลนี้จบลงง่ายมากทั้งๆที่เป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญ ลีดบอกว่าขอคุยปรึกษากันภายในทีมแป๊บหนึ่ง แต่ในใจเนี่ยลีดเนี่ยโอ้โหได้ยินอย่างนี้เนี่ยพร้อมขายอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นของที่ไม่ใช้สุดท้ายเย็นวันนั้นเนี่ยลีดโทรกลับมาโอเคผมดิวแต่ขออย่างเดียวขอให้คุณเขียนข่าวว่าคุณซื้อคันโตนาในราคา หนึ่งจุดสอง ล้าน เพราะผมต้องการขายแพงๆไม่ให้แฟนบอลโดนด่าแต่คุณจ่ายผมแค่ล้านเดียวพอ ดิวคันโตนาจบง่ายเป็นของแมนยู ลอตแมนก็เหมือนกัน ไมเคิลจอร์แดนพิพเพนฟิลแจ็กสันรู้อยู่แล้วว่าทีมไม่มีคนต้องการ ไม่มีคนเล่นเกมรับ ฟิลแจ็กสันมองไปที่ลอตแมนไม่มีใครกล้าแตะต้องแต่เขารู้ว่าเขาสามารถ control ลอตแมนอยู่วันที่พบกันระหว่างฟิลแจ็กสันลอตแมนและก็ผู้จัดการทีมเข้าไปคุยกันที่บ้านเจอรี่เขาลอตแมนแต่งตัวประหลาดนั่งรออยู่ในห้อง ฟิลแจ็กสันเป็นคนสุภาพนะครับเดินเข้ามาทำตัวอย่างคนปกติลอตแมนช่วยลุกขึ้นถอดหมวกจับมือกันเหมือนคนปกติหน่อย ลอตแมนบอกผมไม่ทำแต่มาคุยกันว่าในสนามจะให้ผมทำอะไร ถ้าเราคุยเรื่องบาสกันรู้เรื่องผมจะไปร่วมงานกับคุณ ดีลนี้จบง่ายมากลอตแมนไม่คุยเรื่องเงินไม่คุยเรื่องอะไร คุยเรื่องภาษาบาสเข้าใจหน้าที่การเล่น ฟิลแจ็กสันบอกหน้าที่เสร็จเรียบร้อย ลอตแมนโอเคผมจะไปช่วยคุณ ผมจะไปร่วมงานกับคุณไม่ต่อรองเงินชิคาโกบูเนี่ยก็ส่งวิลเพอร์ดูไป แล้วก็ได้ลอตแมนกลับมาดีลนี้เหมือนจะเสี่ยงเพราะวิลเพอร์ดูเนี่ยเป็นเซนเตอร์แชมป์สามสมัย แต่ลอตแมนเนี่ย ฟิลแจ็คสันรู้ว่าเขามีคุณภาพที่ดีมากๆ มีสิ่งบางอย่างที่รอตอบแทนเขาอยู่ การมาของสองศิลปินไม่ว่าจะเป็นอีริคคันโตนาหรือลอตแมนเนี่ยมันดูง่ายและดูเข้ากับทีมได้ง่ายไปหมด สิ่งที่มันยากกว่านั้นคือการดูแลในสนามของศิลปินสองคนนี้เป็นเรื่องยากกว่า แม้ว่าเขาจะย้ายมาแบบง่ายๆนะ แต่การดูแลเขาเนี่ยยากกว่า เฟอร์กูสันเนี่ยไม่เคยดุด่าคันโตนาเลย เพราะรู้ว่าเขาด่าไม่ได้ มีงานหนึ่งงานเลี้ยงไปงานเลี้ยงกัน เฟอร์กูสันสั่งลูกทีมทุกคนว่า ใส่สูทของสโมสร ใส่รองเท้าหนัง แต่งตัวให้เรียบร้อย วันที่ไปถึงงานปุ๊บ ทุกคนเรียบร้อยหมด อีริคคันโตนาแต่งตัวตามสไตล์เขา ใส่สูทอะไรก็ไม่รู้ไม่เหมือนคนอื่นเขา ใส่รองเท้าผ้าใบคอนเวิร์สสีแดง ใส่หมวกแบบคนฝรั่งเศส แตกต่างอย่างชัดเจน ทุกคนก็ลุ้นว่าเฟอร์กูสันเนี่ยจะต้องไปด่าคันโตนาแน่ๆที่แต่งตัวไม่เหมือนคนอื่น เฟอร์กูสันเดินไปหาคันโตนาแล้วบอกว่า เออ ชุดนี้ก็แต่งตัวแนวดีนะคันโตนา เขาไม่เคยแตะต้องคันโตนาในเรื่องที่ไม่จำเป็น หรือจะเป็นเหตุการณ์กังฟูคิกอันเลื่องลือของคันโตนา วันนั้นเนี่ยคันโตนากระโดดถีบแฟนบอล เพราะถูกแฟนบอลกล่าวว่าบุพการี เขาไม่พอใจอย่างมากนะครับ มีเหตุการณ์ย้อนหลังถามว่าถ้าวันนั้นเนี่ยคุณย้อนเวลากลับไปได้ คุณจะทำยังไงกับเหตุการณ์นั้น คันโตนาบอกว่าผมจะกระโดดถีบมันให้แรงกว่าเดิม เพราะวันนั้นนะผมโดดถีบมันเบาไป ในห้องแต่งตัวเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยคันโตนาทำผิดร้ายแรง เพื่อนร่วมทีมทุกคนเนี่ยรีบกลับเข้า locker room เลย เพราะรู้ว่าเฟอร์กูสันเนี่ยจะต้องไดร์เป่าผมต้องด่าคันโตนาชุดใหญ่แน่นอน ทุกคนไม่เคยเห็นอยากจะเห็น เข้าห้องแต่งตัวปุ๊บเฟอร์กูสันเข้ามาด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวเตะผ้าขว้างแก้วน้ำเตะของทุกอย่างที่ขวางหน้า อารมณ์โมโหสุดขีด เพราะคันโตนาโดนใบแดงและทีมก็ไม่ได้ชัยชนะในเกมนั้น เขาเริ่มไล่ด่าเรียงคนพออินไม่ไม่วิ่งวะ แกรี่พาริเตอร์ไม่มึงโหม่งบอลไม่ได้วะ สตีฟบูธมึงวิ่งอย่างเงี้ยอาม่ากูยังวิ่งเร็วกว่ามึงอีก มึงช่วยวิ่งไปเตะบอลให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหมชไมเคิลไม่มึงเซฟไม่ได้วะ ฮะลีชาร์ปมึงเลี้ยงอะไรของมึงวะ มึงเลี้ยงได้แค่นี้เหรอวะ พอไปถึงคิวคันโตนา เปลี่ยนเสียงทุกอย่างเปลี่ยนหมด คันโตนา คราวหลังอย่าไปทำอย่างนั้นอีกนะลูก กระโดดถีบแบบนั้นมันทำไม่ได้นะ อย่าทำอีกนะ นี่คือสิ่งที่เฟอร์กูสันทำกับคันโตนา เขารู้ว่าเขาต้องดูแลยังไง เขารู้คุณค่าของคันโตนาและรู้วิธีการใช้งานของคันโตนา เช่นเช่นเดียวกันกับฟิลแจ็คสันดูแลลอตแมน ในฤดูกาลสุดท้ายเนี่ย ช่วงเวลาช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยพิพเพนยังเจ็บอยู่และบอยคอตไม่อยากเล่นอยากได้สัญญาใหม่ ทีมก็ต้องพึ่งไมเคิลจอร์แดนกับลอตแมนเนี่ยแหละเป็นสองกำลังหลัก พอเขาสองคนเนี่ยปรับจูนกันได้ปุ๊บทีมก็เล่นง่าย ลื่นไหลพาทีมเก็บชัยชนะได้รัวๆ พอเล่นไปสักพักหนึ่งพิพเพนหายบาดเจ็บกลับมา พร้อมเคลียร์ปัญหาทุกอย่างอยากลงเล่น กลับเข้ามาร่วมทีมอีกครั้งลอตแมนรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยแบกทีมนี้มามาก ทำงานหนักเพื่อทีมมามาก ช่วยเล่นป้องกันเพื่อทีมมามาก เขารู้สึกเขาเหนื่อยมากละ อยู่ดีๆหลังซ้อมวันหนึ่งเนี่ยเขาเดินไปบอกฟิลแจ็คสันว่าฟิล ผมต้องการพักร้อน ผมจะหายตัวไป ฟิลแจ็คสันอยู่กับไมเคิลจอร์แดนไมเคิลจอร์แดนบอกฮะ รอดแมนบ้าอะไรเนี่ย เรากำลังแข่งในซีซั่นอยู่มันจะหยุดได้ยังไง ฟิลแจ็คสันเงียบนะครับไมเคิลจอร์แดนบอกว่าถ้าคุณอยากพักร้อนเนี่ยไอคนที่ต้องการพักร้อนมากสุดมันคือผมผมมาแบกทีมมามากกว่าคุณฟิลแจ็คสันก็บอกว่าลอด ถ้าคุณหายไปสองวันก่อนเกมแข่งเนี่ยแล้วกลับมาแข่งเนี่ย มันโอเคไหมสี่สิบแปดชั่วโมงไปพักให้เต็มที่โอเคไหม ลอดแมนบอกว่า ผมก็ไม่มีสิทธิ์เลือกนี่ฟิลนี่ก็คือข้อเสนอที่ดีที่สุดที่คุณให้ผมมา หลังจากนั้นลอดแมนรีบไปสนามบินแล้วก็หายตัวไปลาสเวกัสไปบ่อนคาสิโนไปปาร์ตี้ของเขาตามสไตล์เขาสองวันเต็มๆแล้วกลับเข้ามาร่วมทีม ฟิลแจ็คสันรู้ไงครับว่าปฏิเสธไม่ได้หรอกคนแบบนี้ยิ่งปฏิเสธยิ่งเหมือนขังเขาไว้อยู่ในกรง รู้ว่าต้องทำไงต้องจัดการเขายังไงรู้ว่าเมื่อเขาพูดเขาขอร้อง ก็ต้องมอบให้แต่มอบให้ในแบบที่สมควรจะเป็น นี่คือสองศิลปินนะครับการดูแลของสองศิลปินเนี่ยมันยากกว่าคนอื่นเสมอเพราะเขาไม่ใช่คนธรรมดาด้านในสนามไม่ต้องพูดถึงแมนยูที่ติดติดขัดขัดยังไม่ขึ้นหัวตารางพอได้คันโตน่ามาปุ๊บทุกอย่างลื่นไหลจบปีคว้าแชมป์สบายๆปีนั้นเนี่ยคันโตน่าเป็นคนจ่ายบอลให้มาร์คฮิวเป็นคนทำทางให้ลีชาร์ปเป็นคนส่งบอลให้คันเชสกี้เป็นคนยิงประตูสำคัญสำคัญได้เสมอเขาเป็นคนที่มาปลุกกำลังใจแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาเป็นคนที่มาทำให้ทีมรู้ว่าความกระหายในชัยชนะมันเป็นยังไงเขาเป็นต้นแบบให้เด็กรุ่นหลังเขาเป็นคนสอนเบคแฮมนิกกี้บัตไลแอนกิกพอลโซโคแกรี่เนวิล พวกนี้เรียนรู้จากคันโตน่า พวกนี้ดูว่าคันโตน่าซ้อมหนักขนาดไหน แล้วตอนเลิกซ้อมเนี่ยเด็กๆพวกนี้ก็มาซ้อมตามคันโตน่า ไม่ต่างจากลอตแมนลอตแมนก็มาเรียนรู้จอร์แดน เขาเอาเพื่อนเขาเนี่ยมาซ้อมยิงประมาณตีสาม ให้เพื่อนยิงบอล แล้วเขาก็มายืนดูเพื่อนยิงบอลถ้าบอลโดนขอบห่วงหน้าห่วงบอลจะเด้งไปทางไหนบอลโดนขอบในเด้งไปทางไหนเด้งมุมนี้ไปทางไหนเด้งมุมหน้าไปทางไหนเด้งมุมหลังไปทางไหน เขามาศึกษาลูกยิงของจอร์แดน จอร์แดนยิงวิถีบอลหมุนแบบนี้บอลจะเด้งไปทางไหน เขาก็โดด rebound ทำงานหนักเช้าเล่น weight พร้อมจะเสียสละตัวตนไม่ว่าจะปากแตกคิ้วแตกบาดเจ็บแขนหักขาหักอะไรก็ตามลอตแมนบอกมาเลยเขาพร้อมรับผิดชอบนั้นเขาพร้อมเสียสละตัวตนเพื่อทีมได้ชัยชนะ เขาบอกว่าหน้าที่ของเขาเนี่ยเขาพร้อมเป็นคนที่เล่นสกปรกปะทะกับทุกคน เพื่อปกป้องจอร์แดนกับพิพเพน ไม่ต่างกับคันโตน่าเป็นพี่ใหญ่ใครมีปัญหาอะไรคันโตน่าเดินชนตลอด ทั้งคู่เป็นศิลปินแต่ในสนามคือ perfect นี่แหละครับสองจิ๊กซอว์ตัวสำคัญแมนยูได้คันโตน่ามาก็เลยทำให้ยิ่งใหญ่ได้ทุกวันนี้ ยังไม่รู้เลยนะถ้าไม่ได้คันโตน่าทุกวันนี้แมนยูจะเป็นยังไง ชิคาโกบูได้ลอตแมนมา นี่คือคนที่คอยหยุดคาร์มาโลน เป็นคนคอยปะทะวงในในยุคนั้น ซึ่งวงในในยุคนั้นโคตรเก่ง ลอตแมนเอาอยู่หมด เกม rebound ไม่ต้องพูดถึง จอร์แดนยิงเลย คูโค้ชยิงเลย สตีฟเคอร์ยิงเลย พิพเพนยิงเลย เดี๋ยวที่เหลือลอตแมนจัดการเอง ยิ่งคุณยิงไปเนี่ย แล้วเพื่อนเก็บได้ คุณโคตรสบายใจ ผมก็เชื่อเหลือเกินว่าถ้าทีมนั้นไม่มีลอตแมน ทีพีทไม่มีทางได้ แม้ว่าจอร์แดนจะโคตรเทพขนาดไหน แต่ลอตแมนก็โคตรสำคัญ เอาละครับ นี่คือสองศิลปินที่ผมเอามานำเสนอ แม้จะต่างกีฬา แต่ผมว่าเขาสองคนเนี่ยเป็นคนที่โคตรแปลกเลยอะแล้วก็โคตรน่าสนใจเลยอะหวังว่าเรื่องนี้จะถูกใจคนที่ดูฟุตบอลด้วย แล้วก็ดูบาสเกตบอลด้วย หวังว่ามันจะเป็นเรื่องที่คุณไม่รู้มาก่อน แล้วก็เออ enjoy กับเรื่องนี้นะครับ ใครขอเรื่องลอตแมนมาทำให้แล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณที่กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพราะว่าอยากให้ยอดมันวิ่งวิ่งครับ พอยอดมันวิ่งวิ่งผมก็มีพลังในการมานั่งเขียนงานลงเสียงตัดเสียงให้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ ลาแล้วครับ สวัสดีครับ